สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหานะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องกฎของแก๊สอุดมคตินะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า ยางรถยนต์นะครับ ถูกเติมด้วยแก๊สเข้าไปนะครับทำให้มีความดัน สามร้อยสิบเอ็ด กิโลปาสคาลนะครับ หรือว่า สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปาสคาลเนาะที่อุณหภูมิ สิบ องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากที่เขาขับรถไปได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ อุณหภูมิภายในยางเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสูงเป็น สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ เขาให้หาความดันของแก๊สนะครับ ภายในยางรถยนต์นะครับ ณ ขณะนั้นนะครับ จากโจทย์เนี่ยจะเห็นว่า เวลาเขาขับรถไปใช่ไหมครับ อุณหภูมิของแก๊สภายในยางรถเนี่ยสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นจากการที่แบบยางรถยนต์มันเสียดสีกับพื้นถูกไหมครับ ก็เกิดความร้อนอะไรเงี้ยเนาะ อุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นนะครับ จาก สิบ องศาเซลเซียสนะครับ เป็น สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ เพราะนั้นเนี่ยปกติเราเวลาเราพิจารณากฎของแก๊สอุดมคติใช่ไหมครับ อันนี้ขอพูดไว้ก่อนนะครับว่าปกติเนี่ยกฎของแก๊สอุดมคติเนี่ยมันก็อธิบายได้ดีนะครับ กับแก๊สอุดมคติถูกไหมครับ แต่ว่า ในแก๊สจริงในธรรมชาติเนี่ยมันก็อธิบายได้เป็น แนวโน้มนะครับ ซึ่งก็อธิบายได้ดีพอสมควรนะครับ ซึ่งโจทย์ในข้อนี้เนี่ยปกติแล้วแน่นอนเราสนใจอะไรครับ เราสนใจความดัน ปริมาตร แล้วก็อุณหภูมิถูกไหมครับ ส่วนปริมาณแก๊สเนี่ยในยางรถยนต์มันคงที่อยู่แล้ว เพราะว่าแก๊สไม่ได้รั่วถูกไหมครับ มันอยู่ในระบบปิดเนาะยางรถยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณแก๊สคงที่นะครับ และเนื่องจากว่ายางรถยนต์มันก็ไม่ได้บวมขึ้นหรือว่าไม่ได้หดลงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาตรของแก๊สในยางรถยนต์เนี่ยก็คงที่นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็จะมีแค่ตัวแปร ความดันกับตัวแปรอุณหภูมินะครับ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย การที่อุณหภูมิของแก๊สในยางรถยนต์เนี่ยสูงขึ้นใช่ไหมครับ ก็อาจจะส่งผลให้ความดันของแก๊สในยางรถยนต์นะครับ สูงตามไปด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ใช้กฎของแก๊สอุดมคตินะครับ ตามสมการที่เขียนเลยนะครับ โดยต้องอย่าลืมว่า อุณหภูมินะครับ ต้องแทนในหน่วยเคลวินเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นอุณหภูมิสัมบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดเราเผลอแทนเป็น อุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสนะครับ มันก็จะผิดทันทีเลยนะครับ ต้องระวังนะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเราให้ พี สอง เป็น ความดันของแก๊สในยางรถยนต์นะครับ หลังจากที่ขับไปแล้วนะครับ ก็คือสภาวะหลังนะครับ คือหนึ่งเนี่ยแทนสภาวะแรก สองคือแทนสภาวะหลังนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็แทนค่าลงไปเลยเนาะ ก็คือ พี หนึ่ง เนี่ยก็คือความดันของแก๊สสภาวะแรกนะครับ ก็คือก่อนขับรถนะครับ ก็คือ สามจุดหนึ่งหนึ่ง คูณสิบกำลังห้าปาสคาลนะครับ โดยที่อุณหภูมินะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นเคลวินก่อนนะครับ โดยที่อุณหภูมิก่อนก่อนจะขับรถใช่ไหมครับ ก็ สิบ องศาเซลเซียสนะครับ แปลให้เป็นเคลวินก็ สองร้อยแปดสิบสาม เคลวินนะครับ ส่วนอุณหภูมิตอนที่ขับรถไปแล้ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ยก็ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเคลวินก็กลายเป็น สามร้อยสิบสาม เคลวินนะครับ นักเรียนก็ลองไปคำนวณต่อนะครับว่าจะได้คำตอบเป็นกี่ปาสคาลหรือว่ากี่กิโลปาสคาลนะครับ นะครับ ลองดูนะครับว่าคิดออกมาแล้วเนี่ยได้ตรงกับเฉลยหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ จากการที่เรารู้กฎของแก๊สอุดมคติมาแล้วนะครับ ความดันของแก๊สแปรผันตรงกับอุณหภูมิ และก็แปรผกผันกับปริมาตรของแก๊สใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเขียนสมการใหม่ได้ว่า P คูณ V หาร T นะครับ เท่ากับค่าคงที่นะครับ ก็คือหมายความว่าผลคูณระหว่างความดันกับปริมาตรนะครับ หารด้วยอุณหภูมิเนี่ยจะคงที่เสมอนะครับ เราก็จะเอาสมการนี้นะครับ ไปใช้ประโยชน์นะครับ ต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ